ตำบลโคกสำราญครับ
โคกสำราญส่งเข้าประกวดครับบนเวทีแห่งนี้มีความสวยงามลงตัวเช่นเดียวกันท่านผู้มีเกียรติสังเกตจากผ้านุ่งนะครับสังเกตจากผ้าถุงพี่น้องมีการตัดเย็บรวบขันภาษาบาทฮวาตัดเป็นสินหัวยุ่มกะง่ามมีแม่ สวยงามทีเดียวครับมีความสวยงามลงตัวทั้งสองท่านนะครับผ้าสบายตลอดจนผ้าที่โชว์เป็นผ้าย้อมคลามฝีไม้ลายมือของพี่น้องเลิงนกทาครับ
ท่านต่อไปครับคุณ กรวิภาสมัครวงครับและคุณวิจิตราศักขีนาดีครับครูผู้ดูแลเด็กจากเทศบาลตำบลโคกสำราญครับ
โอ้โห โคกสำราญมิตรผู้สาวงามๆนอโคกสำราญมิตรผู้โจบผู้งาม การออกแบบดีไซน์ในลวดลายของ ชุดยูนิฟอร์มเครื่องนุ่งห่มของสุภาพสตรีทั้งสองท่านครับผ้าไทยจะตัดเป็นกางเกงออกแบบดีไซน์ลวดลายอยู่ด้านข้างก็มีความสวยงามตัดเป็นเสื้อก็มีความสวยงามเช่นเดียวกันครับ ประดับประดาด้วยเครื่องเงินอัญมณีที่มีความสวยงามลงตัวครับจากเทศบาลตำบลโคกสำราญ
ครับส่งต่อนะครับนางแบบคู่ถัดไปครับได้แต่ได้แก่คุณวิภาพรบัวคงครับผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการและคุณธงชัยใจสว่างครับพนักงานจ้างจากเทศบาลตำบลโคกสำราญ
โอ้โห สวยงามครับ ขอเสียงพี่น้องเทศบาลตำบลโคกสำราญได้เร็ว สุภาพสตรีมาในผ้านุ่งที่มีลวดลายที่สวยงามนะครับ สุภาพบุรุษเช่นเดียวกันโดยเฉพาะการใส่เสื้อผ้าไทยผ้าย้อมครามนี่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ลวดลายที่มีความลงตัวนะครับสุภาพสตรีตัดด้วยมีความสวยงามกับผ้านุ่งที่มีความสวยงาม แหกนาขึ้นจักหน่อยมีความสวยครับสำหรับผ้านุ่งนะครับนะครับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีจากเทศบาลตำบลโคกสำราญ
คู่ถัดไปครับจากเทศบาลตำบลโคกสำราญครับคุณเบญจรัตน์คีละลายครับพนักงานจ้างและคุณธัญบูรณ์ผิวทองครับพนักงานจ้างจากเทศบาลตำบลโคกสำราญ
พี่น้องโคกสำราญอยู่บอขอเสียงแน่ สุภาพบุรุษก็มีความ เสื้อสวยนะครับการตัดเย็บที่ออกแบบลงตัวสุภาพสตรีเช่นเดียวกันครับพี่น้องเบิงผ่านดงสุภาพสตรีนะครับที่มีการถักเย็บลวดลายที่มีความสวยงามครับนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
และคู่ถัดไปครับจากเทศบาลตำบลโคกสำราญครับคุณสุภาวดีศรีดำครับพนักงานจ้างพร้อมกับคุณอริยาไวยพันธ์ครับพนักงานจ้างจากเทศบาลตำบลโคกสำราญ
โอ้โห ชุดผ้าไทยใครใส่ก็สวยครับพี่น้องโคกสำราญขอเสียงเชียร์ได้เร็ว สุภาพสตรีตัดชุดผ้าไทยในลายเดรสนะครับชุดเดรสสั้น ภาษาบ้านเฮาชุดเดรสสั้นนะครับเป็นลายแจกันดอกไม้ที่มีความสวยงามลงตัวมีความน่ารักกับการสวมใส่จะใส่ไปท่องเที่ยวก็มีความสวยงามสีใส่ไปเฮ็ดงานก็มีความสวยงามเช่นเดียวกันครับอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือผ้าไทยเสื้อสีขาวที่มีความลงตัวในลายเอกลักษณ์ของท่านนุ่งเช่นเดียวกันครับ
ครับต่อไปครับเราจะเข้าสู่กลุ่มสตรีตำบลกุดเชียงหมีนะครับคู่แรกครับคุณแม่ชูศรีแสงประจักษ์